สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมสวนแขวนสไตล์ธรรมชาติของน้าเล็กที่ ทำไว้กับต้นมะม่วงนะ ก็มีไม้ต่างๆมาแขวนไว้ นะตามมุมต่างๆหรือว่าตามกิ่งของ ต้นมะม่วงนี่แหละนะ โดยเฉพาะส่วนที่ ยื่น ลงไปในคลองนะฮะนี่ น้าเล็กก็ใช้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเฟิร์นนะสับปะรดสี กล้วยไม้นะหรือว่าเขาฤาษีเดฟต่างๆนะ เนี่ย แขวนเนี่ยต้น โบตันด้วยนะก็ แขวนในแนว คว่ำลงห้อยลงโอ้ แสงยามเช้าแบบนี้โอ้โหมันสวยงามมากๆเลย นี่แหละก็ไอเดียสร้างสรรค์ของเรานะสร้างมุมขึ้นมาสร้าง แนวคิดนะเราอยากได้อะไรเราก็พยายามสร้างขึ้นมานะ แล้วก็ มีไอเดียในการ create นะใช้วัสดุ ที่เหลือใช้สิ่งที่เขาทิ้งนะเอามาให้เกิดประโยชน์นะ มันก็สามารถที่จะ เป็นสวนสวยๆให้เราได้นะ เป็นมุมที่เรามาผ่อนคลายนะ เนี่ย ดูแล้วมันสวยงามมากๆเลย เห็นไหมฮะ ดูแล้วมันมีความสุขนะเพราะว่ามันเป็นผลงานของเราเองเกิดความภาคภูมิใจนะ น้าเล็กก็ เห็นแล้วก็มีความสุขแล้วก็เอามาแบ่งปันให้ พี่น้องนะชาวครีเอเตอร์หรือว่าคนที่เข้ามาติดตามน้าเล็กเนี่ยได้ชื่นชมกันนะฮะ เดี๋ยวพาชมมุมต่างๆนะ เนี่ยพามาชมมุมย้อนแสงนะ เนี่ย แสงที่เข้ามาเป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลย ดูริมคลองนะ เนี่ยบรรยากาศมันจะแมทกันมากนะเพราะธรรมชาติริมคลองมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็น เต่าตัวเงินตัวทองนะอยู่กับธรรมชาตินะ หลายคนกลัวนะแต่ว่าถ้าเรามองดูดีๆนะ ธรรมชาติเราจะ ไม่เหมือนที่อื่นมี ถือว่าครบทุกอย่าง ทั้ง บนดินในน้ำบนอากาศเห็นไหมฮะ สวยงามสุดๆเลย นี่แล้วก็มาแบ่งปัน ความสุขนะ สุขใจที่อยู่ในสวน นะ สุดยอดเลยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ